อดีตที่เจ็บช้ำไม่ได้มีไว้ให้ลืม แต่มีไว้ให้จดจำ เพื่ออนาคตมันจะได้ไม่ต้อง เจ็บช้ำอีก สำคัญแค่ไหนทำไมเราต้องรู้จักรากเหง้า คนในอดีตเขาเตือนกันไว้เสมอ มันผู้ใดที่ไร้อดีต มันผู้นั้นก็ไร้อนาคต แล้วเมืองไทยก็กำลังเป็นอย่างที่คนโบราณเขาเตือน เราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เรามีแต่ความฝัน แล้วก็ไม่เคยบรรลุตามความฝัน เพราะเราไม่ใส่ใจใน อดีตที่ผ่าน ทำไมเราถึงได้ไร้อนาคต เพราะอนาคตเราไปฝากไว้กับประเทศต่างๆ ว่าเขาจะไปทางไหน แล้วก็เดินตามให้ทัน มันเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนไข่นุ้ยอะ
โอ้นี่ท่าทางสง่า
สโลแกนของ นักท่องเที่ยวชาวไทย ฉี่แชะช็อป หาที่ฉี่ให้อี หาที่ถ่ายรูปให้อี หาที่ช้อปปิ้งให้อีจบละ ไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนั้นเป็น recreational tourism แต่ใน educational tourism การท่องเที่ยวคือการ อนุรักษ์แล้วก็เชิดชูมรดก ของเรา ให้ผู้อื่นได้รับรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับจากการท่องเที่ยวเชิง educational tourism มันมีแต่ความภาคภูมิใจ ถ้าเป็นเด็ก เราก็จะต้อง ใส่การเรียนรู้ตรงนี้เข้าไปในระบบการศึกษา ซึ่งมันต้องเป็นวิชาหลัก แต่ทุกวันนี้มันเป็นวิชาเสริม ไปไหนที่แห่กันไปทั้งโรงเรียนอย่างเงี้ย มันไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอก แล้ว ควรจะต้องอบรมไกด์ใหม่ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้ว ทีมงานของศูนย์ท่องเที่ยวกทม.เขามีทีมงานอยู่แล้ว แต่ทีมงานพวกนี้เขากลับถูกเมินอ่ะเขาทำเพราะใจรักเพราะอยากทำการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครแทบไม่มีเลย ถ้าเราผลักดันเป็น ตรงนี้มันก็จะเดินหน้าไปได้เรื่อยๆไกด์ที่จะผลิตออกมาใหม่เนี่ยที่ผลิตไกด์เนี่ยมันมีหลายที่แต่ในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ย เราไม่ได้ผลิตไกด์โดยมีเป้าหมายเพื่อยกคุณค่า และอัตลักษณ์ของชาติเรา เพราะนั้นต้องเปลี่ยนเป้าหมายของหลักสูตรไกด์ใหม่ จริงๆแล้ว ถ้าทำได้นะกำหนด โซนพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวจัดแบ่งตามความเปราะบางแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งที่เกี่ยวเนื่องกับลัทธิความเชื่อที่ละเอียดอ่อนถ้าไกด์พวกนี้มีบัตรไกด์สีเขียว เขาเที่ยวได้เฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่มีผลกระทบน้อยแต่ถ้าไปองค์ความรู้ที่เปราะบางมากขึ้น จะเป็นโซนเหลืองที่ต้องระมัดระวังสูงสุดเป็นโซนสีแดงพวกไกด์ก็จะ มีโอกาสที่จะปรับโซนเขาได้จากการประเมิน ถ้าผ่านเราขยับโซน ในการพาเข้าเที่ยวแต่ละชุมชนเนี่ย ถ้าอยากมีนักท่องเที่ยวเข้าไปง่ายๆขั้นที่1ชุมชนสะอาด ขั้นที่2แต่ละคนในชุมชนทำบ้านให้น่ามอง เราต้องรู้ว่าอัตลักษณ์ของบ้านของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำอัตลักษณ์ตรงนั้นน่ะให้มันเด่นขึ้นมาตัวที่3ที่จะเป็นแรงดึงดูดที่สำคัญสำหรับคนไทย มีของอร่อย แค่ทำแค่3อย่างเท่านั้นแหละมีคนไปเที่ยวเองอะ หลายคนพอเกษียณปุ๊บ หมดบอกหยุดไม่เอาหน้าที่อะไรทั้งสิ้น ชราทันที เขาไม่รู้ว่าเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน ชีวิตทุกชีวิตมีหน้าที่ทั้งนั้นและเมื่อเราเห็นว่าหน้าที่เรายังอยู่ เราก็ต้องทำ เมื่อเราต้องทำเราก็ต้องอาศัยร่างกายทำ ร่างกาย มันก็จะโดนกระตุ้น ด้วยจิต ให้ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้แล้วคนแก่เนี่ยถ้าเขายังมีภาระ จำเป็นร่างกายเขาเสื่อมไม่ได้ เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม คนที่ยังมีภาระ ยังมีหน้าที่ โอกาสชราจะไม่มี